ที่มาตรวจแล้วนะครับ อ่ากลับเข้ามาสู่สัญญาณถ่ายทอดสดตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผ่านไปสองรุ่นแล้วนะครับเรียกว่าความมันนี่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับการแข่งขัน Toyo Chapter Racing Car Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสนามที่สองณพีระเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นยาง Toyo Tire นะครับ Schaeffler นะครับชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันนะครับรถยนต์ Isuzu นะครับ สาม เค แบตเตอรี่ White Automotive Liquid พี ที ที Lubricant BRC Racing Cut อาคณะ Carbon Wizard Nitto Header Turbo นะครับ ECU Shop นะครับผ้าเบรก Nexter Boss เครื่องมือช่างมืออาชีพนะครับ
ในรุ่นนี้นะครับที่จะทำการแข่งขันนะครับจะเป็นในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส และ เอฟ หนึ่งจุดห้า
นี่ครับสวัสดีคุณพ่อเปปเปอร์นะครับ
ครับ
สวัสดีนะครับทีมงานนะครับกับ พี พี ที Lubricant นะครับ
ครับ
แน่นอนครับศิลาเมธทั้งสุธีรนักนนกุลนะครับ สวัสดีครับเปปเปอร์ นะฮะวันนี้มากับทีมจอนะครับดูครับทีมงานลงมาครับสวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับสวัสดีครับคุณพ่อ นะครับ ทักทายครับทักทายนะครับนี่คุณพ่อมาดูแลน้องเปปเปอร์ตลอดนะฮะ รถรุ่นนี้ก็เยอะเลยทีเดียวนะครับในรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ละคนนะครับทักทายครับใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณที่ทักทายทั้งผมและหนุนเข้ามานะครับ
ครับ
นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
ทักทายทุกคนเลยนะครับสู้ๆทุกทีมนะครับพี่น้องทางบ้านนะครับบอกมาว่าสู้ๆทุกทุกคนนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นกริดสตาร์ทนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ใช่ฮะ ผมบอกเลยฮะว่าตอนนี้กองเชียร์ในรุ่นนี้เยอะ แน่ๆอ่ะนี่เนี่ยคันนี้เลยฮะ
กริดสตาร์ทลำดับที่หนึ่งครับคันนี้ครับศิราเมธทั่งสุริ ทั่งสุธีระนนท์กูลครับ นี่ครับกริดสตาร์ทลำดับที่หนึ่งครับ
สามครับสี่สาม เอฟ หนึ่งจุดห้า ครับไปลงพิทได้เลยนะครับ ออกสตาร์ทได้เลยนะครับอนุญาตแล้วนะครับ
ไปดูชมหน้านักแข่งกันต่อนะครับขยับเข้าไปดูในกริดสตาร์ทลำดับที่สองครับ
แข่งได้เลยนะครับ
หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับอนันทรตั้งเนียนนาชัย
นี่ฮะต้านะฮะต้าเต้ฮะนี่ครับพี่เต้ฮะพี่เต้ ที ที อาร์ Shop ดูแลฮะนี่ครับน้องต้าครับวัยรุ่นบางเสาธงอนันทรตั้งเนียนนาชัย นี่ครับ ที ที อาร์ Shop ครับดูแลอยู่นะครับ
ครับ ขยับย้อนไปขยับ
นั่นนั่นนั่นเห็นไกลๆไหมเบอร์แปดสามน่ะนะคุณขวัญน่ะคุณขวัญน่ะเอกชนินปิ่นเจริญน่ะเห็นไหมเห็นไหมผมเห็นวังหลังผมรู้แล้วเนี่ยน่ะ
จ๋า อ๋อ ยี่สิบสี่กิจสตาร์ลำดับที่สามครับธนันทร เพียงอ้นครับ
นี่ครับ
อ่านชื่อผิดเพียงอ้นครับอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยครับ
อ่าหมายเลข อึ้งเอาชนก้นครับไม่ใช่ครับคนนี้ครับนี่ฮะจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับนี่ครับส่งเข้าประกวดนะครับภูเก็ตคาร์ดนะครับแล้วก็ ทีมของนั่นแหละครับไม่ใช่ใครแล้วครับคนที่ชนก้นเมื่อกี้ฮะพี่หมัดนะฮะพี่หมัด ชัยยะมุ่งงามนะครับสวัสดีครับพี่หมัด อ่านะครับ พี่หมัดสุดหล่อหล่อที่สุดในสามโลกนะครับ
ติดสตาร์ทลำดับที่สี่ครับหมายเลขสี่สิบเจ็ดครับจิรพัฒน์จิระประณีตครับ
อันนี้เด็กปั้นผมครับ
เด็กปั้นเลยฮะ
เด็กปั้นเด็กปั้นผมครับ
อ่าฮะ
ทีม เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่สุดทุกตัวครับ
สุดทุกตัวนี้สุดในเรื่องของการแข่งรถ
อ๋อไม่เรื่องผู้หญิงครับ
เอาแน่ชงให้อย่างหวาน
นี่แหละฮะ นี่แหละตาแอนดูนะฮะแกก็ขึ้นมาป้วนเปี้ยนตลอดเลยนะฮะ
นักนักแข่งนักแสดงอารมณ์ดีนะคนนี้สุลต่านแอนดรูครับเดี๋ยวได้เจอฝีไม้ลายมือเขาแน่ในรุ่นของ
ใช่ฮะ ครับ
หนึ่งจุดเก้า นะ
ครับ นี่ครับอีกคันหนึ่งครับหมายเลขแปดเจ็ดครับ
แปดสิบเจ็ดละพัฒกรวงศิริครับในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส ครับ
เจ้าปั๊บนั่นเองครับซอสนะครับโอ้โหสควอตนะครับปั๊บนะฮะอ่าและนี้เข้ามาแข่งให้กับทีมอ่า
ปั๊บสควอต
อาร์ ที เอ็ม นะอะไรไม่ใช่นะอะไรลำทาใช่ไหมลำทาอ่าลำทาล้อแม็กเอ้ยไม่ใช่
อ่ะ
ลำทาเทอร์โบ
และที่สำคัญนี่ตอนนี้ช่อง
เออ
YouTube เขานะ Squad Channel นะ
อ่าสควอตสควอต
อ่าไป Subscribe กันด้วยนะครับ
ครับ นะฮะนี่ฮะ ไม่ใช่ใครครับ
เก้าสิบหกครับจากทีมของแว็กซี่ครับคันนี้สัญญาวงพาณิชย์ครับ
นี่ครับหมายเลขเก้าสิบหกครับดูแลโดยพี่ตีดูบักนะครับนี่ครับนักแข่งของเขาครับสัญญาวงพาณิชย์สู้ๆนะครับ
ครับผม
มารถนี่เงาลื่นปื๊ดเลยนะ
อ่า
เงาวิ่งนะฮะ เมื่อกี้ลงมายืนเซ็งอยู่นะฮะพี่ตี
<laughs>
เอออะไรวะทำมาดีๆนะพี่ตีบอก
พรุ่งนี้เอาใหม่
มื้อนี้เอาใหม่นะพี่ตีสู้ๆนะพี่ตีนะ
ครับ
นะครับโอ้เรียกว่า อ่ะมาอีกคันนะครับนี่ครับผู้สนับสนุนครับอ่ามาดูตรงนี้ครับไม่ใช่ใครครับนี่ฮะ พี่น้องเซียนลูปฮะหมายเลขแปดสิบห้าครับจารุกิจไก่แก้วเจ้าเข็มครับพี่น้องชาวทุ่งสงนะพี่น้องชาวทุ่งสงต้องเชียร์เขานะคนใต้นะเนี่ยเราเนี่ยนี่ คนใต้ต้องเชียร์นะเซียนรูป
อืม
คนใต้ต้องเชียร์เลยเซียนรูปนะครับเจ้าสำนักเขาก็นะฮะคุณนกอธิชัยชนะคตนะฮะ
ครับผมและขยับมาอีกหนึ่งคันครับกับ Honda City คันนี้หมายเลขห้าสิบเจ็ดณวินยาศรีครับ
นี่ครับโอ้โหนวินยาศรีสวัสดีครับไม่ได้เจอไม่ได้ทักกันเลยนะครับสู้ๆนะครับนวินยาศรีรถยังสวยฟิ้งอยู่เหมือนเดิมนะครับอุ้ยนี่ฮะบรรยากาศในสนามครับนั่นนะเจ้าตาลนั่งอยู่นะฮะ
อืม นั่นเขาถ่ายรูปแล้วแข่งหรือเขาถ่ายรูปกันเองอ่ะ
นะ เขาถ่ายรูปมันเองเขาเซลฟี่สาวๆเซลฟี่ตาลงงเว้ยเฮ้ยพี่ป๊อปมองเห็นไหมวะเออพี่ป๊อปมองตรงไหนวะเออนั่นนะเออนะครับเพื่อนเขาหัวฟ้าๆนะฮะนั่นนะเพื่อนเขานะฮะ
อ๋อ
นี่ฮะในจอมอนิเตอร์ตอนนี้นะครับต่อไปครับ ใครครับ
กิจสตาร์ทลำดับที่เก้าครับหมายเลขแปดสิบสามครับลุตปิสันทนากูลครับ
นี่แหละครับโอ้โหรุตปิรัตนากูสู้ๆนะครับคันนี้ มีลูกพี่มาดูด้วยนะฮะเห็นลูกพี่ก็ยืนยืนอยู่นะ
เอาละครับตอนนี้อยู่ในช่วงของป้ายห้านาทีครับ
นี่แหละครับคนนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นแฟนแอนดูฮะแอนดูจะเปิดตัวที่สนามนี้แล้วละฮะ
อ่าหมดกันกับชีวิตความโสดของแอนดรูโคนิน
นี่ฮะดูกันนี้ดีกว่าครับเจ้าสำนักเซียนรูปครับ อธิชัยชนะคดครับนี่ฮะนี่แหละครับคุณนกอธิชัยชนะคดครับถ้าเรื่องหลังคาต้องเขาเลยครับ ซี เอ็น Loop นะฮะโอ้โหตอนนี้นะระดับประเทศไปแล้วนะ นะครับ นะอยากทำหลังคาบ้านป่ะ
ฮะ
นี่เลย
อ๋อ
นี่แหละหลังคาสไตล์โมเดิร์น
งั้นถ้างานช่วงไหนถ้าเกิดงานไม่เขาไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมไปปาหลังคารถบ้านแถวบ้านให้นะ
เอาเลย
อ่า
ทำไมน้าเป็นคนอย่างนั้น
อ้าวหางานให้ไง
นี่อีกคนหนึ่งนี่
ยี่สิบสองครับคันนี้ครับพรชัยยังวิเศษสุขครับ
อ่าเดี๋ยวขอขอนี่ฮะนี่ฮะเขาอยู่ในพรชัยยังวิเศษสุขนี่เขาก็อยู่ในแบบประมาณว่าเจ้าปอเจ้าปอนะอยู่กับเจ้าปอ
ทำไมหมวกเขาถึงเป็นหมีแพนด้ารู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ชื่อเล่นก็ชื่อหมี
สวัสดีครับคุณหมี
อ่าพี่หมีพรชัยครับ
ผมเห็นหมีผมเห็นหมีอยู่เมื่อกี้
เห็นพี่หมีครับ
เอาเห็นพี่หมีครับเห็นพี่หมีครับ
อ่าผมเห็นพี่หมีครับ
แหมตกพี่ไม่ได้เลยนะ
อ่า หมายเลขแปดครับกฤษตาลำดับที่สิบสองครับกรกฎยามโสภา
พี่น้องชาวเสรีไทยบังอูดเอาละครับมะมะดูอยู่ไหมมะสวัสดีนะมะนี่ฮะบังอูดนะฮะพี่น้องชาวเสรีไทยนะครับต้องเชียร์เขานะครับแท็กรีเทิร์นนะฮะแก๊งเขานะครับเขาเปลี่ยนรถ
ครับ ครับผม อืม
นะครับแต่ก่อนเขาเป็นสีเงินเงินเดี๋ยวนี้เขาเป็นทำสีใหม่นะครับบังอูดน้องชายที่น่ารักครับผอมลงไปเยอะเลยครับตอมใจฮะ
ครับ ป้ายสามนาทีครับธงออกพริตตี้ออกเหลือไว้แต่ทีมช่างประจำรถครับและเจ็ดสิบแปดค่รับคันนี้
นี แหม คิดถึงจริงๆครับโอภาสคงทนนี่ฮะหมายเลขเจ็ดสิบแปดรถคลีนคลีนเลยเดี๋ยวลง
ครับ
อี สิบห้า ด้วยนะ อี สิบห้า ด้วยนะโอภาสคงทนนะ
อ่า ครับ
ผมนี่เชียร์เขาตลอดเลยโอภาสคงทนเนี่ย
อืม
สนุกสนุกสนุกเขาขับมันดี
แหม่ทีมงานช่างภาพเราเรื่อง
นะครับ
beauty shot นี่ไม่ธรรมดา
ครับ นี่ฮะ
นี่ครับขยับมาอีกหนึ่งคันครับกริดสตาร์ทลำดับที่สิบสี่หมายเลขสามสิบห้ากิตตินันโตบัว
โอ้โห มารถใหม่เลยจำไม่ได้เลยกิตินันโตบัวหน้าหล่อเหมือนเดิมแล้วเรานะครับสู้ๆนะครับกิตินันสู้ๆครับ
อ่า ครับ นี่แหละครับรถในรุ่นของ F หนึ่ง S F หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ก็จะมีในรุ่นของ เอ็ม ที คือเกียร์ธรรมดา เอ ที เกียร์ออโต้นะครับและคันนี้เป็น เอ ที คันเดียวเลยครับแปดสิบสองบุษกรประหยัดทรัพย์ครับ นักแข่งสาวสวยคนเดียวในรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับแปดสิบสอง แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้คันเดียวเลยครับ ในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส และ เอฟ หนึ่งจุดห้า ครับตอนนี้โอ้โหกองเชียร์ทางบ้านนี่มากันเพียบเลยครับ แปดสิบแปดครับคันนี้ ไอ้แปดสิบครับขออภัยแปดสิบนี่นนทวัฒน์เขาไทยสงฆ์ครับ กิจสตาร์ทลำดับที่สิบเจ็ด ป้าย หนึ่งนาที Start Engine ลำที่สิบแปดครับหมายเลขหกครับพงษ์ปนดเอี่ยมสมบูรณ์กรครับโอ้แล้วคนถือป้ายไม่ใช่ใครครับสุลต่านแอนดรูครับ โอ้ดูจากลีลาแล้วนี่ นอกจากจะถือป้ายบอกเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะผมแนะนำให้ไปถือป้ายบอกยกในสนามมวยนี่จะเป๊ะมากเลยฮะ
สนไปเรื่อย
นี่ครับพงษ์ปนดเอี่ยมสมบูรณ์กรแล้วก็มีห้าสิบแปดนะครับวลันแสงกล้าอีกหนึ่งคันครับในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส และ เอฟ หนึ่งจุดห้า รถทั้งหมดสิบเก้าคันครับ ใน grid start จะมีอยู่ทั้งหมดสิบแปดคันครับป้ายสิบห้าวินาที ออกสตาร์ทออกไปนะครับ warm up แล้ว
เออ
formation แล้วก็จะออกสตาร์ทกันในรูปแบบของ rolling start ครับพี่ป๊อปครับ
ครับเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำนะครับเรื่องแมสนะครับอ่าเราก็ยังคงเน้นย้ำนะโควิดนะครับพี่น้องนักแข่งและทีมงานทุกคนครับสวมแมสให้ดีนะครับ
ครับ ครับ
ครับ อยู่ตรงไหนก็ต้องสวมนะครับแมสนะครับ
ครับ
นะครับ ฝั่งนู้นก็ต้องสวมแมสนะครับมาถ่ายก็ต้องสวมแมสนะครับ
ครับ
นะครับเราไม่ได้เปิดให้ผู้ชมภายนอกเข้านะครับในนี้เป็นสนามปิดนะครับ นะครับ
ทีมงานเอ่อไม่ผู้ชมทางบ้านถามว่ายาริสวีออแจ๊ใช้ เอฟ หนึ่ง New N New Gen ไม่ใช่ครับ M เป็น เอฟ หนึ่งจุดห้า
ครับ
เป็น เอฟ หนึ่งจุดห้า นะครับตอนนี้เราในรุ่นเป็น เอ็น หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้าแต่
ครับ
เอฟ หนึ่งจุดห้า ก็จะมี เอ ที กับ เอ็ม ที
ครับ
นะครับ เอ ที จะมีคันเดียวก็คือรถของน้องโมนิกนะครับก็คือบุษกรประหยัดทรัพย์
ครับน้องสาวผู้หญิง
นะครับ ใช่เป็นเชฟโรเลตโซนิก
นี่มีนี่มีกี่คัน
ในทั้งหมดอะสิบ
สิบสิบเก้า
สิบเก้าแต่อยู่ใน grid สิบแปด
อ๋อ
ครับ
อ๋อปกี้ปิดท้ายเจ้าเจ้าวรัญยูแสงก้า
ครับ
ยูวอต
จ้า
อ๋อโอเค อ่ะทักทายทุกคนครับมาฮะเดี๋ยวผมอ่านให้เลยอ่ะ
จ้า
ไม่หมดก็เหลือน้อยครับบางอูเสรีไทยสู้ๆครับชยพลทองทองสดิตบอกเจ็ดสิบแปดสายลมเย็นสู้ๆครับอ้าวมาครับ
ครับ
ช่างแจ็คบอกว่ายาริสวีออแจ๊สอ่ะเมื่อกี้นะเขาบอกไปแล้วนะครับคุณวิรยุทธ์บอกว่าเชียร์อาจารย์ยู
อ่า
เอฟ ซี ยู โอเค ยูเมื่อวานรถพังเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับเชียร์คุณแหม่มเตือนใจบอกว่าเชียร์บุษกรครับแปดสิบสองน้องโมนิกโอเค
อ่า
อ้ำบางบอนสู้ๆนะครับเชียร์จากคุณกูรายวะ
แล้วมีนี่เชียร์เชียร์ เอฟ หนึ่งจุดห้า เบอร์ยี่สิบสี่ฟิล์มกับสี่สิบเจ็ดพัดจากทีม เอ็ม แอนด์ เอ็ม
ครับอ่าอ่านเลยนะ
นะครับบังอู๊ดเสรีไทยครับ
อ่า
เชียร์บังอู๊ดเสรีไทยครับเชียร์แปดสิบห้าเชียร์พี่นก
อ่า อ่า
นะครับโอ้เดอะเบสบอกเชียร์วินยู
อ่าเอามา โอ้เดอะเบสเชียร์วินยู
เอาละ
นะฮะ
ตอนนี้รถขบวนรถเข้าโค้ง เอส หนึ่ง แล้วครับ
อ่าโอเคมีใครอีกวัยรุ่นบางเสาธงครับอ่ามาครับเชียร์กันมาครับเชียร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะคุณศศิธรก็เชียร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดน้องต้า
ครับ
อ่าพาคุณภาริดาบอกสี่สิบแปดสู้ๆอ้าวมาผมอ่านให้อ้าวเดี๋ยวตอนนี้ป้าย
ครับผม อ่ะ
ทู บาย ทู ครับเดี๋ยวนั่นครับ คุณปอนนันทวัฒน์แสงชวีบอกว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับ
ครับ
อ่า
เอ็ม เอ็มนี่คือเขาเขาอยากกินช็อกโกแลตเหรอ
สงสัยไม่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเขานั่งกันอยู่รวมตัวกันอยู่ที่บ้าน
อืม
นะเขาอยู่ที่บ้านบ้านคุณปอนกันนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
นั่งจิบหุ้ยน่ารักอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจป๋าเจมบอกเชียร์โอเดอะเบสโอเดอะเบสบอกเชียร์ป๋าเจมอ่ะเชียร์กันเองอยู่สองคนนะฮะ เอาละครับตอนนี้รถทุกคันผ่านป้าย ทู บาย ทู มาแล้วเข้าสู่ในช่วงของโค้งก่อนที่จะเป็นโค้งเข้าทางเข้า pit นะครับแล้วก็เข้าทางตรงครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับรถทุกคันผ่านช่วงของการเข้า pit เตรียมเข้าทางตรงแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนสตาร์ทครับ ออกสตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับเปิดเกมไปได้สวยครับศิลเมธสตาร์ทจากระดับที่หนึ่งแล้วชิงยาวออกมาขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งในด้านหลังที่ตามหลังมาครับเป็นหมายเลขสี่สิบเจ็ดของจีรพัฒน์จีรประณีตขยับคุกคิก เอ็ม แอนด์ เอ็ม สองคันเลยครับตีคันขึ้นมาเลยแจ๊ด
โอ้โหอะไรครับเนี่ยนะโอ้โห
โอ้โหแล้ว เอ็ม แอนด์ เอ็ม สองคันครับ
ฮะ
ประกบกันขึ้นมาได้สวยเลยครับ
ครับโอ้โหมาครับเพื่อนๆครับใครชอบใครเชียร์กันมาครับคนดูเกือบ หนึ่งพัน คนในตอนนี้แล้ว live streaming ของเราครับ
ครับ
ส่งกันมาครับโอ้โหดูฮะ รุ่นนี้ผมบอกเลยครับเดือดฮะแน่นอนครับ
ครับ ยิงขึ้นมาตรงนี้ยาวๆเดี๋ยวต้องดูกันครับว่ารอบแรกผ่านไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส และ เอฟ หนึ่งจุดห้า
ครับแปดรอบสนามด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับนี่ฮะ
ครับ
ออกกันมานี่นี่ฮะโอ้โหนี่ฮะอธิชัยชนะคตก็ตามเข้ามาครับตอนนี้ครับโอ้โอภาคคงทนครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดครับขยับขึ้นมาผู้นำเป็นของศิราเมธเจ้าเปปเปอร์ครับ
เปปเปอร์เองนี่หลังจากขึ้นนำได้นี่ไม่ยอมนะครับด้านหลังนี่อนันทรนี่ตามหลังติดเหมือนกันนะ
จับตาดูคู่อันดับหนึ่งอันดับสองให้ดีครับจากสายโกคาร์ทั้งคู่นะครับ
แล้ว
นี่
แล้วคู่นี้ถ้าขึ้นมาประกบกันนี่บอกเลยไม่ธรรมดานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับเปปเปอร์หนีครับต้าตามครับ รอบแรกผ่านไปแล้วครับนะครับ
รอบแรกนี่อันดับที่หนึ่งนี่จากทีมของ พี ที ที อิชิตันกับหมายเลขสิบเอ็ดเปปเปอร์โอ้แล้วนี่กลุ่มด้านหลัง
เอา โหอธิชัยชนะคตครับหลังคาซิ่งครับอะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆก็พลังพลังมาจากไหนครับ
ซีเอ็น รูป โอ้แล้วซีดูครับดูครับหมายเลขเก้า
โอ้โห
ซี เอ็น รูปลูดขวาเบรกลึกกว่าเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ด้วยครับ
โอ้ ย เอาเลี้ยวเข้าไปเฉยแล้วครับเอาแล้วครับเซียลูปกับเซียลูปครับเจ้าเข็มนำครับลูกพี่ตามครับเจ้านกครับโอ้โหพี่น้องชาวใต้ฮะชาวทุ่งสงต้องเชียร์เขานะฮะ
เข็มทุ่งสงตอนนี้นี่อยู่ในอันดับที่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ
อ่า
อยู่ในอันดับที
น่าจะที่เจ็ด
่ ที่เจ็ด
นั่นแหละแล้วหมายเลขเก้าสิบหกครับเป็นผู้นำครับสัญญาวงพาณิชย์ครับปิดลายอยู่ครับเจ้าเข็มกดดันครับจาก ซี เอ็น ลูปครับพี่น้องชาวใต้เอาภาพตัดมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับอันดับหนึ่งครับเป็นเยาวชนทั้งคู่ครับ
แล้ว
โอ้โห
แล้วแต่ละคนนี่ใจไม่ธรรมดานะครับจังหวะเขา เอส หนึ่งต่อ
ดู
เอส สอง
ดูดูโอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับต้ากดดันเปปเปอร์ครับเปปเปอร์หนีครับเปปเปอร์หนีครับคุณพ่อครับหายใจดีๆครับต้ามาแล้วครับ
ดูยัง ยังไม่ยอมฮะ เอายังไงดีตรงนี้จะไหวหรือเปล่าครับสำหรับเปปเปอร์ครับซีราเมศ
เอาแล้วครับเก่งทั้งคู่นะครับบอกเลยครับฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับนี่ครับเปปเปอร์หนีครับหมายเลขสิบเอ็ดกับ พี พี ที ลูบิแคนนั่นเอง
พยายามไล่บี้ไล่กดดันครับสำหรับในส่วนของเจ้าต้าครับในขณะที่เปปเปอร์เองนี่ ขึ้นมาได้แล้วนี่ครับอยู่จังหวะการเข้าลายนะครับจังหวะการเข้าลายค่อมลายนี่โอ้โห
เอาละโอ้โหกดดันนะครับทุกอย่างยังกดดันต่อไปครับเจ้าต้าครับ
ครับ
เจ้าต้าอนันทรวัยรุ่นบางเสาธง ที ที อาร์ Shop ส่งเข้าประกวดโดยเต้เต้ระยองครับ
แล้วตอนนี้ best lap time นะครับหนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแปดนี่เป็นของเจ้าต้าครับอนันทรตั้งเนียนาชัยอันดับที่สองในขณะนี้แล้วยังไง
เอา
ซีเอ็น
มาดูกลุ่มนี้ครับคุณนกครับอธิชัยชนะคนครับแซงขึ้นมาได้ครับโอ้โหพลังเขาเดือดจริงๆครับกับพลังเอ็นซัดนะโอ้โห
รูป แล้วขึ้นมาอย่างนี้เท่ากับว่าเขามีสิทธิ์ขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าเลยนะครับ
ขึ้นมาห้า overall เลยครับตอนนี้กำลังกดดันครับโอ้โหไล่ไปครับเขาไล่เก็บแซงน่าดูครับหลังคาซิ่งครับโอ้โหฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ
เข็มทุ่งสงจะไหวเปล่าตรงนี้ไหลลงไปสองอันดับเลยครับโดนสองดอกครับ
เข็มทุ่งสงครับหมายเลขแปดสิบห้าครับกับยาริสคันนี้ครับ ซี เอ็น Loop ครับเข็มทุ่งสงครับโอ้พี่น้องชาวใต้ครับช่วยกันเชียร์ครับ เอาแล้วครับเข็มทุ่งสงไปกดดันหมายเลขเก้าสิบหกครับเอาแล้วครับเข้ามาใกล้ๆแล้วครับหมายเลขเก้าสิบหกครับแว็กซี่ยังหนีไหวไหมแว็กซี่จะหนีไหวไหมครับเข็มเข้ามาแล้วครับตอนนี้อธิชัยชนะคนออก เอส สอง ไปแล้ว
เอาแล้วโดนครับแว็กซี่ครับโดน ซี เอ็น รูปแซงมาอีกหนึ่งคันแล้วตามหลังอีกหนึ่งโอ้ลูดลงไปสองอันดับเลยครับโดนแปดสิบสามตามขึ้นมาอีกหนึ่ง
โอ้โห over spec ครับโอ้โหจากเอกชนินแน่ๆเลยฮะคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะคุณขวัญก็เป็นเทรนเนอร์ให้อยู่นะ
รุดปิเอ่อรุดปิลันธนากูลครับ
นั่นแหละครับเอาละครับเอาละครับแว็กซี่ไม่ยอมครับคุณผู้ชมครับแว็กซี่ไม่ยอมครับกดดันแล้วครับหมายเลขเก้าสิบหกครับเอาละครับโยนเข้ามาแล้วครับ
แล้วลายนี้เป็นลายของแว็กซี่ด้วยครับได้ในมาตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเลี้ยวเข้าไปเอาอันดับคืนแล้วด้านหลังมาเป็นแพเลยฮะ
เรียบร้อย มากันเป็นกลุ่มนะครับวินยูก็มาครับมาแล้วครับวินยูโอ้โหกองเชียร์วินยูครับเอาละครับสอดแทรกขึ้นมาครับ
แล้วผมเห็นมีนวินยาศรีอยู่กลางกลุ่มด้วยนะ
ถูกต้องครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเอาละครับนวินยาศรีโดนอีกครับ
นวินยาศรีนี่โดนไปทีละคันทีละคันครับโดนหมายเลขแปดขึ้นไปครับกรกฎยามโสภา
โอ้โห บังอูดเสรีไทยครับหมายเลขแปดครับพี่น้องชาวเสรีไทยครับต้องเชียร์เขาครับบังอูดเสรีไทยครับหมายเลขแปดครับกำลังไล่มาเอาตัดมาตรงนี้ครับนนน
อันดับหนึ่งอันดับสองยังไม่ยอมครับศิระเมธกับอนันทร
โอ้โห battle ชิงที่หนึ่งกันนะครับคู่นี้เป็น battle ชิงที่หนึ่งครับแหมน้องๆเยาวชนเดี๋ยวนี้ครับฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ
อย่างนี้ครับจังหวะลงไปสุดทางตรงครับค่อมลายกลางเอาไว้เกาะดีๆดูจากลักษณะการขับขี่แล้วคุ้นคุ้นตาไหมฮะ
อ่า
ลายแบบนี้เนี่ยหทัยชัยวัน
นั่นนะฮะอาจารย์ของเขานั่นเองครับพี่ออฟนั่นเองครับมาดูครับแต่ตอนนี้ครับวัยรุ่นบางเสาธงครับโอ้โห
ครับผม
ที ที อาร์ Shop ครับวัฒนานะครับส่งเข้าประกวดครับแหมกดดันน่าดูครับ
อ่าบอกจะเอายังไงดีซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้ร้อยอาลงไปก็ไม่คุ้ม
ไง
ชิงขึ้นมาเขาเรียกว่าดูเชิงขอถอยมาดูเชิงนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวจะลูดเข้าไปหาตอนช่วงโค้ง เอส หนึ่ง ครับ
นั่นแหละครับเปปเปอร์บอกว่าไปก่อนละไปก่อนละเปปเปอร์ขอหนีก่อนครับหนีได้หนีไปครับเปปเปอร์เปปเปอร์บอกไปแล้วไม่รอแล้ว
ดูเข้า เอส หนึ่ง ครับใครลึกใครได้เปรียบโอ้แล้วดูจังหวะครับ
โอ้โหโยนแม่แม่
โอ้
นี่แหละครับหน้าที่ของยางฮะ
อย่าง
หน้าที่ของยางยางเราใช้ยางโตโยนะครับบอกเลย
โตโย อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ เอส หนึ่ง คือทางของต้าแล้วต้าลูกก็มาติดในนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับแปดเอ่อหมายเลขสี่สิบเจ็ด
นี่ครับจิรพัฒน์จิรปณีนะครับนี่ครับ เอ็น เอ็ม เอ็น ส่งเข้าประกวดครับนี่แหละครับขวัญใจหมู่บ้านของ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับ โอ้โหขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะครับวิ่งอยู่ห่างๆนะไม่มีใครมากดดันเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้เบสแลบเป็นของศิลเมธทั้งสุธีระนนทกูลครับหมายเลขสิบเอ็ดผู้นำอยู่ในขณะนี้ครับ
ใช่ครับเปปเปอร์ เปปเปอร์นะครับแหมเรียกว่าเวลาดีทีเดียวครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับพี่
แต่ตอนนี้ครับหนังชีวิตจะมาแล้วครับเหลืออีกสามรอบแล้วด้านหน้าเริ่มติดรถช้าครับ
ไปแล้วครับโบกมือให้ไปแล้วครับหมายเลขแปดสิบครับนนทวัฒน์นะครับเขาไทยสงเปิดทางให้ครับเพื่อนๆขึ้นไปเลย โอ้โหดูครับยังลากกันไปครับเหลืออีกสามรอบนะครับไม่น่าเชื่อครับแปดรอบสนามผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเหลือแค่เพียงสามรอบเท่านั้นนะครับ
ช่วง
รักใครชอบใครเชียร์กันเข้ามาครับ
ช่วงจังหวะร้อยอาร์นี่เป็นการถอยดูเชิงครับแต่เดี๋ยว เอส หนึ่ง เนี่ยจะเป็นทางของต้าจะดูครับว่าต้าจะโยนเข้าไปแล้วเข้าไปจิกติดท้ายได้อีกรอบหรือเปล่า
อ่ามาครับมาอ่าเดี๋ยวรุ่นต่อไปนะครับความมันก็จะเป็นของ ซี หนึ่งห้า นะครับติดทรานสปอร์เดอร์และปากทางพิษเวลานี้นะครับ
โอ้แล้ว ซี หนึ่งห้า นี่ก็มันไม่แพ้รุ่นนี้เลยนะ
แน่นอนครับ
แต่ตอนนี้ความมันมันบังเกิดครับผ่านโค้ง เอส สอง มาแล้วเข้าไปเลยพยายามจะไล่ติดครับสำหรับต้าเปปเปอร์หนึ่งอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้
โอ้โห ไม่เหนื่อยครับเขาบอกว่าต้าเนี่ยก็เพิ่งทำรถมานะครับแบบอ่าเพิ่งจะเสร็จมาหมาดๆว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ ครับเตรียมตัวติดรถช้าอีกหนึ่งคันครับหมายน่าจะเป็นหมายเลขแปดสิบสองหรือเปล่าแปดสิบสองบุษกรประหยัดทรัพย์ครับนี่นะ
อ่า
back marker อยู่ด้านหน้าตรงนี้
โอ้ back marker เลยฮะแหมเหมือน เอฟ วัน เลยฮะโอ้โหฟังแล้วแม่งเหมือนเราอยู่บรรยากาศใน เอฟ วัน เลยฮะ
ครับ
back marker เอาหลบครับนี่ฮะน้องโมนิกหลบให้นะ
โมนิกต้องหลบครับรักษาลายซ้ายไปปล่อยให้แซงโอ้สบายๆขึ้นไปครับ
อ่า เพราะว่าโมนิกเขาอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นนักแข่งหญิงนะครับอ้าว
เอา
อะไรครับเนี่ย
ตาครับ
ตา
ผม
ตาครับ ขี่เมฆครับฟงหวินฮะควันท่วมเลยฮะอะไรครับเนี่ย
โอ้โหน่าจะน่าจะ
เห็นไหมครับผมบอกแล้วครับเพิ่งทำรถมาครับเต้เต้ครับเต้เต้ระยองมีการบ้านแล้วคุณนะฮะโอ้โห
โอ้โห บึ้มกันต่อหน้าต่อตาเลยครับ
โอ้โห กลายเป็นโกโก้คลันเลยฮะ
โอ้แล้วจังปัญหาก็คือถ้าตอนนั้นต้าหลบซ้ายเข้าไปเลยจะไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำมัน
นี่ฮะนี่น้องทำถูกนะเขาก็ชิดซ้ายให้เลยนะลงหญ้าเลยนะนี่ฮะนักแข่งดูไว้นะครับรถมีปัญหามันอาจจะมีอะไรรั่วไหลซึมออกมาในพื้นแทร็กได้
อ่า ใช่ครับผม ครับ ครับ
รถหลบข้างทางเลย
โอ้โหซีระเมศครับ
ไปแล้ว
สบายสบายครับตัวนี้
สบายแล้วครับนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเอ่อเปปเปอร์นำโดยไม่มีใครกดดันนะครับอนันทรเนี่ยออกจากการแข่งขันแต่อันดับสามตอนนี้ก็คือของจิรพันธ์นะครับของ
ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม
ครับ
อันดับที่สี่ครับเจ้าปั๊บฮะยังไม่เห็นรถเจ้าปั๊บเลย
และ
นี่อันนี้อันดับที่สอง
และ และอันดับสองโอ้และ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ขึ้นโพเดียม
ใช่
อ่า
เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับนี่นี่ครับเจ้าปั๊บครับนี่ฮะอันดับสามครับรพัฒน์กรวงศิริครับนี่แหละฮะเจ้าปั๊บนะครับขึ้นมาเป็นอันดับสาม overall จากสควอตนั่นเองนะครับนี่ฮะนี่เขามาขับให้นะเนี่ยจริงๆนะบอกเลยนะ
ครับ ครับ
นะอยู่นิกลาดนะ
อ่า
แหมอยู่นิกลาดนะครับ
สบายสบายครับตอนนี้
นั่นแหละครับ ปั๊บบอกว่าสบายครับพี่ผมก็เพิ่งมาลองไม่ได้ลองนานนะปั๊บมาตรงนี้
ครับ ครับ
รามอินทราเทอร์โบเห็นไหมนี่รามอินทราเทอร์โบได้ครับ
อ่า
เราปั๊บครับบอกว่าไปละสบายละใครที่ชอบรถทางปั๊บนี่เขาก็เปิดอู่อยู่
ชื่อสควอต
สควอตนะครับแถวแถวรามอินทรากิโลแปดโลเก้าประมาณเนี้ย
ครับ แล้วอู่เขาบรรยากาศดีมากเลยนะ
ดีครับผมไปใช้สถานที่ถ่ายถ่ายถ่ายรายการบ่อย
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
ย มีเสียจังหวะไปกับแว็กซี่ครับ
เอ้ารอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้ว
รอบ สบายๆครับเตรียมตัวเข้าทางตรงมารับตรงตามหมากรุกไปแล้วครับ overall อันดับที่หนึ่งในลูกของ เอฟ หนึ่ง เอส ครับเป็นของศิลเมธทั่งสุธีระนนกูล
อ่าเรียบร้อยครับอ้าวเข็มทุ่งสงไปไหนแล้วเนี่ยฮะเข็มทุ่งสง อ่านี่อันดับสอง
อันดับที่สอง overall และเป็นอันดับที่หนึ่งในรุ่นของ เอฟ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ที ครับจิรพัฒน์จิรปณีจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม
อ่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม ได้ไปครับนี่มาแล้วครับอันดับสาม overall ครับ
และเป็นอันดับที่สองในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส ครับละพัฒกรวงศิริปั๊บสควอตครับ
ปั๊บสควอตนั่นเองโอ้โห มาครับไกลๆครับอีกคันหนึ่งครับ
ท่านั้น
นี่ฮะ
นี่ครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อีกหนึ่งคันครับหมายเลขยี่สิบสี่อันดับที่สองในรุ่นของ เอฟ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ที และอันดับที่สี่ overall ธนันทรเพียงอ้นครับ
โอ้ยินดีด้วยครับมาแล้วครับนี่ครับเซียนลูปครับพี่น้องชาวใต้ครับอธิชัยชนะคตและก็เข็มทุ่งสงฮะ
ฮ่าจารุกิจไก่แก้วนะ
โอ้โหวินยูฮะวรัญยูแสนกล้ามาจนได้นะครับโอ้โห
ซี เอ็น Roof รู้สึกจะมีโพเดียมนะครับ
ครับ
อันดับที่สามและอันดับที่สี่นะ
นี่นี่นี่ผมผมหน้าผู้ชนะนะครับ The Winner ครับศิลาเมธทั่งสุธีนนนกุลนะครับ
ครับผม
น้องเปปเปอร์ฮะยินดีด้วยนะฮะ
ครับ
โอ้มันอะ
มันนะนี่ขนาดแค่วันเสาร์นะครับนี่อย่างที่เราบอกครับหลายๆคนเรียกร้องมาเราอยากให้เราถ่ายทอดสดในวันเสาร์เพราะวันเสาร์มันมี story ที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายและสนามนี้เรานำมาให้ท่านชมเลยครับว่าวันเสาร์เกิดอะไรขึ้นมั่งเพื่อจะได้เป็น prologue ให้ดูในวันอาทิตย์ครับจะได้รู้ว่าความมันมันเกิดมาจากอะไรนะครับ
บอกเลยฮะทั้งหมดทั้งมวลต้องขอบคุณครับอย่าง Toyo Tire นะครับแชปเรอร์นะครับรถยนต์ Isuzu ครับ สาม เค แบตเตอรี่ครับ
ครับ
White Automotive Liquid ครับ พี ที ที Lubricant BRC Racing Car ครับอาคณะ CarbonWizard Nitto เฮดเดียเทอร์โบนะครับ ECUShop นะครับผ้าเบรก
ครับ
Nexter บอสเครื่องมือช่างอาชีพครับ
และนี่เป็นผล overall อย่างไม่เป็นทางการนะครับตรงนี้ครับห้าอันดับแรกครับแชมป์เป็นของศิลเมธทั้งศิรินนทกุลครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์การแข่งขันในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส และ เอฟ หนึ่ง เอ่อ เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า กันนะครับแล้วไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันมันๆกันต่อครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
I hunger for.